สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาวัดโพสพผลเจริญ มาอันนี้มันมีที่ใช่ มันอยู่ลำลูกกาคลองสองป่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะพามีมีสถานที่สักการะศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลย เดี๋ยวจะพาไปสักการะให้ทั่ววัด โอเค แล้วเดี๋ยวเราไป นู่นหาเตี๋ยวกินก่อนดีกว่า ตอนนี้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปชมวัดกันเนาะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวของดีเมืองปทุม วัดโพสพผลเจริญค่ะ กินหกชามจ่ายห้าชามคนเดียวนะคะ ร้านเจ๊หนิงสั่งลุยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวรอบวัด โอเคนะคะ นี่ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวเล่นนี่ไปนี่นี่ไปถ้วยนะเนี่ยกากหมู ระหว่างรอนี่หนมถ้วยอีกสี่ถ้วย ไม่ไหวหิว <laughs> ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยที่ร้านนี้ที่ร้านนี้เขามีของ
คนเยอะมากต้องทำใจนิดนึง คนเยอะมากอะ
คนกินเยอะ
ของอร่อยยังว่าเนี่ย
โอเค
ของอร่อยต้องทำใจ
อืมโอเค
โอเคครับ กากหมู นี่อันนี้เหลือแต่กระเทียมแล้วเนี่ยชามเนี้ย
แค่ชิมก่อนปรุงนะ
ผู้ชม มาแล้วค่ะท่านผู้ชมก๋วยเตี๋ยว ชิมก่อนปรุงนะคะ
อ่า
เขาว่าเด็ดไม่รู้เด็ดจริงเปล่าเรามาลองกันค่ะ
ลองชิมก่อนนะ
ลองชิมกันนะ จัดจ้าน จัดจ้านในย่านนี้ มาเริ่มลุยกันเลยดีกว่าเรากองทัพต้องเดินด้วยท้อง โอเคครับ อร่อย <laughs> จุดนี้เขาเรียกจุดให้อาหารปลา เขาเรียกวังมัจฉาของวัดโพสพผลเจริญ อันนี้นะให้อาหารปลาในปลาเยอะมากเลย สถานที่ท่องเที่ยวนั่งเล่นชมบรรยากาศ ปวงข้าไหว้พระธรรมคุณเลิศล้ำคำสั่งสอนดับทุกข์ดับนิวรณ์ชนนิกรได้สุขใจปวงข้านบพระสงฆ์ผู้ดำรงธรรมวินัยเป็นกลางและจอมไตรช่วยแก้ไขทุกประชาปวงข้ากราบพ่อแม่ผู้ดูแลแต่เกิดมาควรระวังไม่ห่างตาให้ปวงข้าพ้นทุกภัย
ซื้อโฉนดที่ดินเผื่อชาติหน้าได้มีที่ดินเยอะๆ
อันนี้เราก็มาถึงตรงจุดถวายสังฆทานของของวัดโพสพผลเจริญแล้วนะคะ เชิญมาถวายสังฆทานกันได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของวัดโพสพผลเจริญ ตอนนี้มาสักการะพระพุทธรูปแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป อะไรนะ แม่ตะเคียน ตุ้มติดตามของช่องชายชาแนลเขาว่าวัดเนี้ยเจ้าแม่ตะเคียนให้หวยแม่นมาก เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปขูดเลขกันไหว้พระกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้มาจุดแม่เจ้าแม่ตะเคียนแล้วถึงเวลามาแจกโชคแจกลาภกันแล้วค่ะเดี๋ยวเอาโชคเอาลาภไปฝากนะขอเรามาดูเลขกันหรือเรามาดูเลขกันสาธุเจ้าแม่จ๋า ค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างเอ่ยแต่ตุ้มมาเห็นห้าห้าสองแต่ถ้าเห็นอะไรกันก็เอาไปอันนี้เป็นแค่แนะแนวนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้เราก็ขอจบกันที่เจ้าแม่ตะเคียนก่อนไว้ทริปหน้าตุ้มไปไหนแล้วตุ้มจะมารายงานกันอีกทีเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวที่ไหนแล้วเดี๋ยวจะบอกชาย Channel ติดตามช่องชาย Channel ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาทุกผู้ชมแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ